สวัสดีค่ะพบกับซีอีกแล้วนะคะใน seaminn Channel นะคะ วันนี้นะคะซีไม่ได้อยู่ห้องตัวเองนะคะ ตอนนี้ซีอยู่ห้องเพื่อนนะคะ จะมาทำอาหารนะคะ ซึ่งซีไม่ได้เป็นคนทำนะคะ จะเป็นเพื่อนซีทำนะคะ คนนี้ก็คือแบบว่าเป็นเจ้าแม่ในการทำอาหารที่แบบตัวท็อปที่สุดในกลุ่มนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนทำให้กินนะคะ วันนี้เมนูที่ซีทำคือจะเป็นเมนูเกาหลีนะคะ เป็นโอเด้งปลานะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าเพื่อนซีจะทำยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็จะมารีวิวให้ดูกันด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวัตถุดิบของเรานะคะ เป็นโอเด้งนะคะ โอเด้งปลานะแบบพรีเมียมส่งตรงจากเกาหลีเลยนะคะ อันนี้ซีซื้อมาจากที่ร้าน Food Holic Thailand นะคะใน Shopee เนาะนี่ ได้เยอะมากทุกคน คือกินต้องกินกี่คนกี่วันถึงจะกินหมดนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนซีเป็นคนทำให้เนาะ ก็ทำกันไม่เป็นไรก็มั่วๆเอานะคะ แล้วก็อันนี้กำลังจะต้มน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนซีไม่ขอออกกล้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต้องทำยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าเป็นสูตรแบบว่ามั่วเอานะคะ อย่างที่ทุกคนบอกนะคะ เป็นสูตรแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ เราจะใส่มาม่าด้วยนะคะ เหมือนทำมาม่าใส่โอเด้งอะไม่ใช่ทำโอเด้งแล้วก็ใส่มาม่า มาม่าเราใช้ยี่ห้อชินรามยอนนะคะอันนี้ทุกคนเป็นมาม่าเกาหลีที่ดังมาก ใส่ละ
และนี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็คือเป็นโอเด้งปลาจากร้าน Food Holic Thailand ค่ะ
เย้ทุกคนเรามากินกันนะคะ อืมน่ากินไหม เรามากินโอเด้งกันก่อนนะคะ เพราะว่าโอเด้งเป็นวัตถุดิบหลักของเรานะคะ ในเมนูนี้นะคะ มากินกัน อืม คือมันมีความนุ่มที่แบบรู้สึกได้เลยนะ แบบมีความแบบเนื้อนุ่มๆแน่นๆนะคะ อืม อร่อยเลยทุกคน ที่ไม่รู้ว่าโอเด้งมันจะหาซื้อที่ไทยได้ยากหรือว่าหาง่ายหรือเปล่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ซีไม่ค่อยแบบคือซีไม่ค่อยได้แบบไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยแบบเออเห็นในในร้านช้อปปิ้งออนไลน์ก็คือ Lazada Shopee อะไรเงี้ย เออไปเจอก็เออซื้อดีกว่านะคะ ก็ อันนี้ค่ะเป็นชื่อร้านนะ เป็นชื่อร้านว่า Food Holic Thailand นะคะ อืม อร่อย อืม ชอบที่มันมีความแบบชิววี่นิดนึงอะทุกคน มันแบบ หนึบๆอะ แล้วก็รสชาติดีนะคะ แบบไม่เค็มไปไม่จืดไปกำลังดีเลย อืม รสชาติเข้ากันมากค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินมาม่าแต่แบบว่า ให้มีประโยชน์มากขึ้นนะคะ <laughs> โดยการที่เราแบบมีโอเด้งปลาอะไรเงี้ย มันจะทำให้อิ่มขึ้นด้วยนะคะทุกคน อืม แล้วก็มีสารอาหารมากขึ้นนะคะ อืม ก็คือกินไม่หยุด อร่อย อืม ตอนนี้นะคะ ทางร้าน Foodholic Thailand นะคะ ก็กำลังมีจัดโปรโมชั่นขึ้นนะคะ ก็คือเราซื้อปลาหมึกทรงเครื่องหรือว่าซื้อปลาหนึ่งแพ็คนะคะ ก็จะแถมมาม่าชินรามยอนสองห่อเลยนะคะ ทุกคนคือคุ้มมากๆ แล้วก็ตอนนี้ซีสั่งไอโอเด้งอันนี้มานะคะ คือเป็นแพ็คอะเขาแพ็คมาดีมากค่ะทุกคนแบบแพ็คแบบแน่นหนานะคะ แล้วก็การขนส่งดีนะคะ แบบว่าโทรมาบอกเนาะว่าแบบเออจะมาส่ง แล้วก็เขาแพ็คมาในกล่องโฟมแบบอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนก็ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ความตั้งใจของซีที่แบบว่าจะกินโอเด้งอะไรให้มันแบบว่า มีอะไรหน่อยนะคะ ก็กลายเป็น มาม่าโอเด้งปลานะคะ เออ แต่มันก็โอเคอยู่นะ อร่อยนะคะ ทุกคน ก็ลองไปทำกันกินได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ